สวัสดีครับทุกคนวันนี้อาร์ตอยู่ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับร้านเนี้ยเพิ่งเปิดเลย ซึ่งเป็นร้านของเชฟแพมนะครับเมนูเนี่ยเน้น smoke เป็นหลักเลยจ้า ชื่อว่าร้าน Smoke Joint นะครับอยู่ชั้น G นะหน้ากูเม่เดอะมอลล์งามวงศ์วาน ตัวเซ็ตข้าวนะครับไก่ชิ้นโตๆเนี่ยอยู่ที่ 149 เองนะ จะมาพร้อมข้าวไข่ดาวนะครับตัวข้าวเนี่ยราดซอสเกรวี่มาด้วย ตัวซุปเติมได้ไม่อั้นนะครับรวมไปถึงสลัดมันฝรั่งนะตักเองได้เลยครับผมแอดสั่งเป็นเซตเนื้อมานะครับอยู่ที่ 265 นะเราเพิ่มไก่รมควันนะอยู่ที่ 69 ไก่ชิ้นโตเนื้อเยอะนะครับหนังนี่คือบางกรอบแล้วก็หอมมากๆ ในเซตเนื้อมีเนื้อรมควันลิ้นรมควันนะครับแล้วก็ pulled beef นะเป็นเนื้อฉีกนะ ตัวนี้อร่อยมากครับผมส่วนตัวลิ้นก็นุ่มเด้งหอมนะครับซอสที่ให้มาเป็นน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆเลยนอกจากนี้มีเมนูพวกเบอร์เกอร์นะครับหรือเซตข้าวกินคู่กับสเต็กก็มีแอดสั่งเป็นตัวเซตเนื้อพิคันย่านะครับเหมือนกันเลยนะครับก็จะมาคู่กับตัวข้าวไข่ดาวซุปนะแล้วสลัดมันฝรั่งนะเครื่องดื่มก็เติมได้ตลอด ตัวเบอร์เกอร์ก็น่ากินนะครับมีให้เลือกหลากหลายเมนูเหลือตัวพิคันย่าเสียบไม้ก็อร่อยนะ วันนี้แอดจัดมาด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับแอดสั่งตัวเคซาดิย่ามาด้วยนะด้านในนี่คือชีสเยิ้มๆเลย อย่างที่บอกนะครับเมนูร้านนี้ก็จะใช้การลมควันเป็นหลักจ้า มาจัดกันได้นะร้าน Smoke Joint ของเชฟแพมนะครับแอดมาที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานชั้น G วันนี้สวัสดีครับ